ไอ้เหี้ย
จี๊ดมาเลย
คุณสมบัติชัดเจน
นึกว่าสกิล
ใครอ่ะเด็กใหม่ใครอ่ะ
คุณสมบัติชัดเจน
แนะนำตัว
แบรี่บอกว่าฟอนต์เป็นอะไร
ไดตามะ
สวัสดีครับ ชื่อแบรี่ครับ ก็ อันนี้แต่งตัวเป็นวิชั่นนะครับแบบตัวเขียวๆอะ
วิชั่น
ใครอะลุง
กลัวเป็นวันไหน
แน่นอนสีเขียวอะ
ท่านไหน
ไซตามะไหนสีเขียว
แต่ตามะหรือเปล่าหมัดแดงเหมือนกันเลยเนี่ย
วิชั่นภาควัดอีฟปะเนี่ยไอ้เหี้ย
หมัดปะเนี่ย
แต่ต้องให้ออนมาคุยนะฮีโร่รุ่น
ลองเล่าสถานการณ์ไปสิว่าเจอยังไงมึงเล่าไปให้คนนี้เล่าดีกว่า
วันนั้นไปเจอกันที่ไปเจอลุงที่ปากกล้วยครับ ก็ วันนั้นเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคครับ ซึ่งผมจะอยากแต่งตัวเป็นคอสเพลย์เป็นแมวครับ แต่ว่าได้แมวผิดพันธุ์ กลายเป็นแมวพิศวาสเนี่ยครับ แล้วกำลังจะไปเปลี่ยนชุดแล้วแบบลุงมาเจอพอดีอะครับ แล้วลุงก็เลย ลองชวนเข้าดูอะครับ ก็ ก่อนหน้านี้อยู่อินเวดแล้วก็ฟาเตสมาครับผม
แมวอะไร
เงียบเลย
แมวพันธุ์อะไร
แมวร้อง
เอาอีกแล้วจุกเอาอีกแล้ว
ถามดิให้จุกถามดิ
มึงดูหน้ามันดิว่าหน้ามันคล้ายแมวตรงไหนวะกู
ต่อกล้วยอะไร ต่อใคร ผมถามคุณ
แต่กูอยากรู้วิชั่นอะ
อยู่อินเวดนานขนาดไหนแล้วอ่ะ
มีปัญหาเรื่องเงินไหมเรื่องเงินซื้อ
คอมิกไงวิชั่นคอมิก
อันนี้วิชั่นครับแต่ยังไม่ได้แต่งหน้าครับ แต่ยังไม่แต่งหน้า
ไม่มีตังค์เหมือนกัน
อันนี้อยู่อินเวดนาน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 ขนาดไหน
อินเวดประมาณ2 เดือนครับ หลังจากฟาเตสยุบก็เข้าอินเวดเลยครับ ไม่ได้ย้ายแก๊งบ่อยครับ
ถอดรองเท้าไหมหัวบัก
งั้นต้องคำถามยอดฮิตสำหรับคนใหม่ก็คือทำไมถึงอยากมาที่นี่ครับ
ก็ที่ตัดสินใจมาที่นี่เพราะ ผมรู้สึกยังอยากเล่นยังอยากสนุกอยู่ครับ เพราะว่า ผมเป็นคนฟาร์มมือใช่ไหมครับ ก็ฟาร์มมาก็อยากจะเล่นให้มันสุดอะครับ อยากหาประสบการณ์หรือว่าอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากกว่านี้ครับ
ยังมีอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้มีไม้บวก5สวิตช์เบสแล้วก็ปืนบวก3ครับ ก็
ไม่ธรรมดา
น่าจะดุหน่อยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ดุนะครับ
ถึงน่าจะโหดแต่อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น
นะครับ
ใช่ไหม
ถึงหน้าจะไปซ้ายแต่เสียงไปขวาครับ
ไอ้เฮียนึกว่าหน้าไปซ้ายนูเบ้ขวามึงฮาเลยนะ
แต่เห็นแววจันทร์อังคารในตัวมันอยู่นะมันดูสติไม่ค่อยดีอยู่อะ
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องวันหยุดเอาเป็นวันฟรีสไตล์ของเรานะใครจะลาหรือว่าอะไรช่างมัน เอาเป็นแล้วก็วันนั้นไม่ต้องส่งเงินแก๊งคือวันจันทร์
ทุกวันจันทร์ใช่ไหมครับ
ทุกวันจันทร์ ทุกวันจันทร์ไม่ต้องส่งเงินแก๊งฟรีสไตล์เลย
ยกเว้น story ลงยกเว้นมี story
ยกเว้นมี story ต้องมาจนกว่าจะจบ ไม่ต้องลามึงจะไปไหนมึงก็ไม่ต้องลา
และหลังจบ story 1 วันเราก็จะหยุดให้เลย
ใช่เราจะหยุดให้
โอเค
แล้วก็เรื่องเงินแก๊งส่งไงวะให้สมมาบอกดิ
เรื่องเงินแก๊งเดี๋ยวเราคุยกันต่อที่คุยไว้ ตอนนี้ยังคิดอยู่ครับว่า
ไอ้ผมขอถามแทนน้องน้องทุกคนแล้วกันมันติดอยู่ในใจแน่นอนคำถามเนี้ย
อืม
แล้วเวลาเข้ากะยังเหมือนเดิมไหมคือ6 โมงหรือว่ามีเปลี่ยนแปลง
มี
โอเคมึงยิ้มกันเลยเลยทีเนี้ยมึงยิ้มกันเลย
กะที่แท้จริงคือ3 ทุ่ม
โอเค
แต่ควรมา standby 2 ทุ่มครึ่งไหม
ถ้ากะลี่ก็คือมาเร็ว
ควร standby ไม่ต้อง standby คือ3 ทุ่ม
3 ทุ่มโอเค
แต่ airdrop 2 ทุ่มต้องมา
airdrop 2 ทุ่มต้องมา airdrop 2 ทุ่มเราต้อง airdrop ทุกลูกเราจะไม่พลาด เราต้องมา
2 ทุ่มละ2 ทุ่มละลุง
2 ทุ่ม 5 ทุ่มไง
ต้องมาแล้ว
ถามเผื่อเลยครับลุงถ้า airdrop ขาดมีบทลงโทษอะไรบ้างครับถ้าไม่
มีปรับตังค์ แจ้งลาก็ปรับตังค์
ลาก็ปรับเหรอครับ
ลาก็ปรับ ต้องเปลี่ยนแล้วตอนเวลาลามึงจะได้แบบวันนี้กูจะลากูหาเงินมาจ่ายไว้รอเลยอะไรประมาณเนี้ยแบบเนี้ยดีกว่า
ถ้ามันอุบิเหตุปรับไหม
อุบิเหตุเหรออุบิเหตุแบบไหน
ไฟดับเน็ตไม่ติด
ช่วงนี้ฝนตกเลยครับ
ต้องจ่าย ไม่มึงก็ต้องมีเงินเหลือที่จะต้องจ่ายไงเอาแบบนี้ดีกว่า อย่างกูหลุดอ่ะหยุดอ่ะอย่างเงี้ยใช่ไหมกูก็ต้องจ่ายอ่ะสมมติกูหยุด7 วันอาทิตย์หนึ่งกูก็จ่าย700,000อย่างนี้แฟร์กว่าง่ายๆเลย สมมติมึงอยากไปเที่ยวไหนมึงอยากหยุดอ่ะก็ไม่ต้องไปบอกว่าลาหรอก
แต่เด็ดมันดับผมมันหยุดไปเอง
อ่ะก็ต้องจ่ายไงรอบละ100,000น้อยไปปะ ลา1 วัน100,000น้อยไปไหม
ผมว่า
พอดีครับพอดีครับพอดีครับ
กันแสนเดิม
พอดีครับพอดีเลยครับ เข้ามาวันละแสน
มีอะไรไหมมีอะไรอีกไหมที่จะต้องใส่เข้าไป
ลุงครับแล้วอย่างผมอะครับ
ทำไม
ก็แบบว่าผมมาเสร็จประมาณ2 ทุ่มพอดีไงครับ
ต้องดูแลลูกใช่ครับของบัง
อ่ะแล้วไงต่อหมายถึงก็ airdrop ไง
แล้วบางจะหายตลอดเลยไหมถ้าหายตลอดให้ลดให้ครึ่งนึง50,000
ไม่ส่วนมากผมทำอะไรเสร็จผมจะมาทันตลอดครับ
ถ้า
จะเป็นบางวันครับ
ถ้าบางวันมามันก็ต้องจ่าย100,000มันจะได้มาตรฐานเท่ากันดีกว่า
โอเค
บางคนในแก๊งก็มีลูกใครมีลูกบ้างยกมือ อ่ะ
เหมือนจะมีลุงคนเดียว
เฮ้ยมึงดูดิ
เจ็ดลูกไหนเนี่ย
เอาดีๆเจ็ด
ลูกกระโปงไอ้เหี้ย
โปเดครับลุง
เอาดีๆเอามีลูก
ลูกกระโปงเด๋อะมันบอกอะ
เห็นไหมทุกคนแม่สามคนแล้วเนี่ยสามคนมีลูกเห็นไหม
พี่ชาลียกหน่อยครับพี่
ถ้ากูไม่มาเนี่ยกูก็จ่าย100,000ไงเพื่อแก๊งเว้ย ไว้ประมูลรถรอบหน้า
ใช้เปล่าเลขอะไรลุงจะได้โอน
แล้วก็เรื่องประมูลอย่างเงี้ยใครที่จ่ายเงินเยอะสุดก็เอารถคันนั้นไปตามที่เราเคยคุยกัน
เดิม
สามารถเลือกรถได้คันแรกเหมือนเดิม มีใครจะเสริมอะไรไหม ไล่บ๊อบเรื่องมึงเนี่ยมาหายไม่ได้แล้วนะ
ผมก็มาทุกวันนะ
ถ้ากูไม่อยู่หรือว่าอะไรก็ช่วยกันตัดสินใจเลยสมมติก็ไอตีอะถามไอตีได้ ไอตีจะเป็นคนคุยเอง ส่วนเรื่องการ call fight ไอเธอร์เหมือนเดิมมึงคือหน้าที่ตรงนั้นเลย
ได้ครับโล
กฎคือกฎแต่จริงๆแล้วกฎคือกูง่ายๆ เหมือนเดิม
พูดดักไปเลยเหรอ
อ่ะก็ใช่ไง
โอเคไม่ได้ว่าอะไร
ยกเว้นเอาเงินไปเล่นบาร์แล้วกัน
บาร์ไม่ได้เล่นแล้วไม่เข้าแล้ว
แต่เชื่อลุงมั้งยกมือหน่อย
สินสงครามเก็บไว้มาตินทุกกรณีไว้เบิกตอนประมูลเป็นอันจบ
โอเค แต่ถ้าอุบิเหตุที่กูไม่มีเงินน่ะ
เบิกได้แต่ต้องมีเหตุสมควรนะแล้วก็ให้พี่ตีกับผมพิจารณางั้นอ่ะ
ถ้ามีเรื่องกูถ้ามีสมมติมีเรื่องกูเข้ามาในประเด็นแก๊งไอตีจะเป็นคนเป็นสื่อกลางโอเคไหม หลังจากนี้ โอเคง่ายสุด ไอสมเรื่องวิธีฟาร์ม
บางทีพี่ตีก็ spoil ลุงอ่ะจริงอ่ะ
spoil อะไรอ่ะ
แล้วเล่นพนันกูไม่สนับสนุนเขาเล่นเลย
ไอ้บางอย่าง
ให้เขาเล่น
บางอย่างพี่ตีก็ spoil จริงโอ้เอาถาม
ไม่ใช่อ่ะไม่จริงอ่ะ
โอ้อย่าพูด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 ตัว spoil เลย
กูไม่เคย spoil เลย
โอ้
สาบาน
แล้วก็
ต่อ
เวลาเล่นเกมอื่นอ่ะให้เข้ามาสมมติถ้าอยากเล่นเกมอะไรเข้ามาใน TS ดูเราจะได้สนิทกันมากขึ้นอันนี้ส่วนสำคัญด้วยนะ อยากเล่นเกมหรือว่าอะไรเขาลองเข้ามาเล่นดู
อันนี้ใช่
มันจะทำให้สนิทกันมากขึ้น ใช่มันคือคอมมูแก๊ง
โบน่าสนใจนะครับพี่เต๋
เจ็ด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 ว่า
บ้านต้องเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะ
แล้วก็เอาเรื่องนี้ออกมาก็ไหนๆการพนันมันเข้ามาแล้ว สมมติเนี่ยถ้าคนเข้าไปเล่นบ่อนเนี่ยกระทืบออกมาให้หมดเลย ไม่ต้องเล่นแล้วการพนันง่ายๆจบๆจะได้ไม่มีประเด็น ถ้าเข้าบ่อนปุ๊บมึงเจอก็กระทืบออกมาแล้วก็ปรับด้วย100,000เข้าบ่อนรอบนึง
ถ่ายรูปเก็บหลักฐานก่อน
แล้วก็เนี่ยถ้าเราว่างๆอยู่ใช่ไหมมีวิธีหาเงินอีกวิธีหนึ่งที่กูคิดก็คือเราไปยืนอยู่กลางถนนสมมติมึงคุยกันหน้าบ้านอ่ะมึงไม่ต้องคุยกันหน้าบ้านแล้วมึงไปยืนกลางถนนแล้วเก็บค่าผ่านทางคนละ2,000ง่ายๆเลย บอกว่าต้องจ่ายกูสั่ง แต่สี่จักรพรรดิปล่อยผ่านเพราะว่าเรามอบสิทธิพิเศษให้จักรพรรดิคำพูดอาจจะดูดีแต่ยังไม่พร้อมที่จะเล่นกับมัน เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนถ้าเจอจักรพรรดินะเก็บไปก่อน ถ้ามันจะกระทืบมึงใช่ไหมมึงก็ไม่ต้องเก็บแล้วนึกภาพไหม
ได้ครับลุง เก็บแผลไว้เท่านั้น
เก็บไว้แบบว่าเดี๋ยวค่าผ่านทางอะไรประมาณนี้เส้นนี้ผมรักษาดูแลอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติมันจะเอาเรื่องกับมึงอ่ะมึงปล่อยมันไปเลย
แล้วเราวันที่เราพร้อมก็ไปเก็บมันแทน
ใช่
โอเคมันน่าจะรู้ละ
มีใครจะถามมีใครจะถามมาได้เลยเร็วๆด่วนๆ4 นาทีประเทศลี
4 ทีพี่ไม่เข้าเลยใช่ไหม
เข้า
ไบรี่จับคู่ใครครับ
เออว่ะ
ไม่มี
แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ในแก๊งแต่ว่ามันต้องไปลองงานอยู่เอาเป็น
วันนี้ทัน story เอ้ยทันเจ็ดเทพ
ไอหัวหน้าหมู่บ้านแล้วกัน
ครับลุง
มึงดูแลแมรี่
ได้ครับถนัดเลย
ขนาดเลยคือที่อะไรวะ
นี่มันเป็นจุดประสงค์
ชอบเลยไง
ไอ้เหี้ยหมาเนี่ย
แปลกว่ะ
กี้แม่งริ้วปากเลยอ่ะคืออะไรวะ
เฮ้ยระบบ donate มันเฟี้ยวว่ะแต่ว่ามันไม่เห็นคนพิมพ์ว่ะมันน่าจะมีเด้งเหรอเออเดี๋ยวไปอยู่กับไอเธอร์ก็ได้นะเอาแมรี่ไปอยู่กับไอเธอร์
ครับลุง
โอ้ได้เลยครับลุง
เหมาะสม
เธอชอบเลย
เดี๋ยวเป้าหมายของเราง่ายๆเลย1จักรพรรดิตำแหน่งเดิมของเราพอเสร็จจากนั้นไป 1.0 กันเพราะว่าคนใน 1.0 รอพวกเราอยู่เขาบอกมาอย่างนั้นนะ หนึ่งเลยต้องขึ้นเป็นที่หนึ่งของจักรพรรดิให้ได้ก่อน
ดูน่ะ GTA 6 เจอกัน
JK on the tour
GTA 6 อะไร
จุกเอาอีกแล้ว
แป๊บเดียวส่งมาโคตรดีพี่ตีตอนเนี้ยกราฟกำลังขึ้นเลยทำไมมองโลกในแง่ลบจังอะ
ถือว่าไป
เราไปสู้แล้วไม่เฮดต่อเลยไม่ไหว
โอ้ยไหวนี่เดี๋ยวดูดิไหวรอบที่แล้วมันไม่มีไม้ผมยังใช้หมัดอยู่เลย ที่แพ้มันอะ
ก่อนอื่นต้องมีรถประมูลก่อน รถให้มันครบอะไอ้เหี้ย รถอะต้องเทสลาเท่านั้นเว้ย เทสลา ไม่ก็ไอ้คันใหม่อะ
เทสลาแอตตัน
แอตตันเขา buff มาเหรอ เห็นว่าเมื่อตอน
อันนี้มันเหมือนกับ3ดอกับแอตตันเก่า แล้วก็พวก AMG น่าจะ buff
เหรอ
สามดอ buff
บอกว่าเขา remap ให้ใหม่แล้วอ่ะ
ตั้นเก่ายังนี่มีแค่3ดอกับ AMG นี่
ไม่แต่เมื่อตอนเย็นพี่เอกเขาประกาศว่าแอตตันใหม่ลองขับเป็นไงกันบ้าง ไม่รู้แอตตันไหนวะ
ถามตินอ่ะ น่าจะแอตตันเก่า
ว่าอะไรนะ
เพราะว่า
ตั้นเก่า buff เหรอ
เพราะพีเอ็กบอกว่าจะมีรถที่เขาจะ buff ก็คือสามดอ
วิ่งผ่านหญ้ายังบินเป็นอะไรอยู่เลย
แต่สามดอ buff แล้ว buff จริง
แรงขึ้นไหมแรงขึ้นเยอะไหม
ก็ถ้าให้เปรียบเทียบก็ทรง patch ใหม่เลยครับ ทรงเหมือนรถ patch ใหม่ตอนนี้เลย พวกกาชาใหม่พวกไอ้รถประกอบใหม่ตอนเนี้ย
แล้วก็เป้าหมายต่อไปก็คือขอเวลาสักเดือนหนึ่งอ่ะ อยากให้ทุกคนมีรถประจำกายของตัวเองอ่ะ สักคันหนึ่ง ในเดือนหนึ่งเนี่ย ขอรถแรงๆหน่อยนะ
เมื่อกี้มาตินจะพูดอะไรเรื่องบ้านอ่ะ
อ๋อ เรื่องบ้านคือเราต้องจ่ายอีก50 ล้านนะคะพี่ พวกโตคาร์ฟรั้วแล้วก็อย่างอื่นๆถึงจะเข้ามาได้
ไม่กูจ่ายไปแล้ว50 ล้านน่ะ แต่ค่าบ้านเราไม่ได้จ่าย จ่ายไปแล้ว
ต้องจ่ายเงินค่าผ่อนบ้านให้หมดครับลุงที่ลุงจ่ายไปน่าจะเป็นค่าแต้มครับ
เอาเหรอ เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ
ต้องจ่ายเงินค่าผ่อนบ้านให้หมด
50 ล้านครับลุง
ถึงจะได้ คือถ้าจ่ายหมดก็คือรั้วอะไรพวกนี้มาทันทีเลยครับ เพราะว่าเราจ่ายค่าแต้มไปแล้ว
เซิร์ฟเลย
ค่าแต้มนี่เท่าไหร่
50 ล้านเอ้ยค่าแต้มเราจ่ายไปแล้วอ่ะพี่
90 ล้าน